I feel nauseous, believe me.
สวัสดีท่านผู้ ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมในช่อง
Never had a lot of shit come easy.
wagot Ch นะครับ
Had to work hard, struggle just to be me.
ซึ่งวันนี้เนี่ยผม จะมารีวิว หอกไทเรนเนปจูนนะครับ
Had to rise up just so they could see me.
เป็นหอก เนปจูนนะครับ อ่าเป็นหอกที่ดีเลยนะ ครับ
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
ซึ่งผมมา รีวิวต่อจากคลิปที่ แล้วนะครับผม จากที่รีวิวหมัดคาราเต้เงือกไป นะครับ
But the only thing in life that has meaning
อ่าซึ่งเป็นหอกหอกนี้เป็นหอกที่ combo ดีมากๆนะ
are the things you gotta work for, believe me.
ครับ มีสอง skill นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูตี
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
ธรรมดา นะครับ ไปไปเสริมฮาคิก่อน
And damn,
damage สิบสามนะ ครับ
feel like no one takes accountability.
stat ดาบเนี่ยผม up ไปแค่ร้อยห้าสิบเองนะครับ
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the
damage สิบ สามก็ถือว่าแรงอยู่นะ
hours it takes to get some power.
อ่านี่ครับตามนี้นะครับสิบสาม
Don't be sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
ถ้าเราเสริมฮา คิแล้วล่ะ จะ damage เท่าไหร่นะครับ damage สิบหก ครับเพิ่มมาสาม damage นะครับผมฮาคิผมนี่ตันแล้วนะ ครับ
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง skill แรกเนี่ยครับเป็น skill
Off at these fucking clowns
หอกมันจะปาปาหอกไปนะ ครับมันเป็นการดึงมานะ
who were all taught they deserve an ounce.
ครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
อ่าครับ แล้วก็เราดึงกลับ มาครับ แล้วก็ตีต่อได้เลยครับ อ่ามันดีมากมันดี
I won't stop till they hear me now.
มากครับ combo โคตรดี ซึ่ง cooldown เร็วมากนะครับ
I won't stop till I wear the crown.
skill นี้ cooldown เร็วมากนะครับ แต่หยิบได้ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ห้าฮิตแล้วก็ดึงกลับมาครับ อ่า ไม่โดน อ่าครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่เสริมฮาคิ damage เท่ากันไหมวะ ลองแบบไม่เสริมฮาคินะครับ โอ้ ไม่โดน เราบอกทำไม
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems.
โอเคนะครับ damage ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าเราไม่เสริมฮาคินะครับ
When everybody wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
ถ้าเราเสริมฮาคิ damage เท่าไหร่ อะไรจำ ไม่ได้นะครับ มาลองกัน
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
บล็อกอีกแล้ว
Do you got heart? Are you mean?
รีบบล็อกให้เสร็จเร็ว
Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed?
บล็อกใหม่ก็ได้
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
โอเคมา
I'm
damage ยี่สิบห้านะครับ แรงขึ้นนะครับ
clowns who were all taught they deserve an ounce.
อ่า skill สองเนี่ยเป็น skill ที่เรามันจะทิ่มเข้าไปเลยนะครับ
Worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นการทิ่มนะครับ
I won't stop till they hear me now.
damage สี่ห้าสี่ ห้าสี่ห้า
I won't stop till I wear the crown.
เรื่อยๆนะครับแล้วก็ทุบ ทุบเท่าไหร่วะ ดูไม่ทัน เร็วมาก มันเร็วมาก เป็นหอกที่ combo ดีมากเลยนะครับ อ่า เราลองทุบดูก่อนนะครับ อ่า damage สี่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 แล้วทุบสี่สิบห้านะครับ ผมอัพดับเกตร้อยห้าสิบเนาะ ซึ่งถ้าเราเสริมฮาคิหลักทุบจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ ซึ่ง skill ทุบนี้กาดแตกนะครับ เป็น skill ทิมและกาดแตกเลยนะครับ อ่า damage ห้าสิบสี่ครับ แรงขึ้นนะครับ เป็นหอกที่ดีมากเลยนะครับหอกนี้ ถ้าใช้กับเออกับมันคาราเต้นี้ combo ดีนะครับหอกเนี้ยเดี๋ยวผม combo ให้ดูนะครับ มันคาราเต้มันเรื่องเนาะ ตีครบห้าฮิตแล้วก็ดึงกลับมาครับ แล้วก็ตีอีกสี่ฮิตแล้วก็ทีมครับ โอ้มันตายเลย เอาใหม่นะครับ เอาอีกตัวนะครับ มันตายเร็วมากเลยนะ ครับ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
อ่าเอามาสักตัวนี้
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it.
อ่าตีครบห้าฮิต
Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm
แล้วก็ ดึงกลับมาครับ แล้วก็ตีอีกห้าฮิตครับ
I ain't playing, got a weird mind.
ไม่ห้าฮิต ดิสี่ฮิตใช่ แล้วก็ใช้หมัดนี้พุ่งขึ้นไปรับนะครับ
If the
มันต้องใช้ผลไฟต่อนะครับของผมอะแต่อันนี้แค่สองหมัดนะครับ
long time.
ผมก็ประมาณนี้เนาะ กับหอกเนปจูนนะครับซึ่งเป็นหอกที่ดีมากนะครับ
Big picture,
โอ้ไม่โดน
straight killer. Rising the song to highest bidder.
บล็อกหน่อยดิ
Got juice, got
เราไม่บล็อกอ่ะ
move fast. New shoes, new tracks,
สี่ประมาณสิบเจ็ดฮิตสี่สี่กับห้าประมาณสิบเจ็ดฮิตนะครับ มันเป็นของที่ดีนะเนี่ย
Never gonna look back.
อ่าระเบิดอย่างนี้เลยนะครับ
Damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
ยังไงมันบล็อกแล้ว แต่ skill หมด วันตีน วันตีนนะเฮ้ย แล้วมันบล็อกใหม่นะครับ
What it takes.
บล็อกดิ บล็อกไม่เป็นหรือไง จะรีวิวท่านผู้ชมไม่ยอมบล็อก อ่าหยิบบล็อกทำไม ต้องรอคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีเพื่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะกับหอกเนปจูนนะครับ
One life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall.
ไม่โดน
I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got
แต่ถ้าเออ combo แบบนี้คือ combo จริงใช้ยากนะครับ เพราะเราจะไม่ได้แบบยืนนิ่งมานั่งบล็อกอยู่นะครับ
spit out, torn apart, but picking up
ก็ประมาณนี้นะครับหอกกับหอกเนปจูนนะครับ ก็ใช้กับมันคาราเต้เมื่อก็ดีนะครับ ดีดีก็ดีในระเออระยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณคนที่มารับชมคลิปนี้จบด้วยนะครับฝากกดติดตามเออกดไลค์ให้เรียบร้อยนะครับ กดแชร์ด้วยยิ่งดีเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ